อ่ะเริ่มแล้วครับพี่น้อง โอ้ย่างปลาเข็งนะครับ ย่างปลาเข็งแม่ไข่แซ่บๆนำกันเด้อครับพุ่นน่ะ เริ่มเอาใส่แล้วพุ่นน่ะ โอ้ยคักมื้อนี้ มันจะมี เมนูมื้อนี้ก็มีย่างปลาเข็งครับ สิไปจับเอามื้อเช้าล่ะมาย่างตอนแลงครับ แล้วก็มี พวงนม เนี่ย พวงนมเอามาย่างตื้มกัน แล้วก็ กับตีนนำ เนี่ย กับตีน ย่างตีนไก่ใส่น้ำครับกับพวงนม เอา นั่งเฝ้าย่างอยู่นี่ละ <laughs> เดี๋ยว กลับอีกรอบนึงกับเหลืองไงให้เป็นแซ่บแล้วพี่น้องเลย อ่ะ นี่แต่ตัวแม่ไข่ทั้งนั้นเลย เอาบานนี้พี่น้องโอ้ยเลือบเลี้ยงแล้วเอา ตัวใหญ่ลองพลิกลองดูดิ เลี้ยงบ่ เอาเหลียงงามขนาดเลยพี่น้องเลย เหลืองละ คักคักคัก โอ้เหลียงงามขนาดเลยพี่น้องเลย โอ้ยหอมห่วยๆเลยปลาสดๆพี่น้องปาดคักคัก เอา โอ้ย ผู้ย่างกับ น้ำลายไหลแล้วหอมคัก เอาพี่น้องเริ่มเลี้ยงแต่มึงดูไข่แตกออกปะโอ้ย ไข่เต็มท้องอยู่มึงตัวนี้มึงเด้อนี่ ปะ โอ้ย ไข่เต็มท้องอยู่ตัวนี้คือกันเนี่ยตัวนี้ ปะ เต็มท้องอาญาอยู่พี่น้องดู โอ้ โอ้เลี้ยงไอ้ไข่ปะ มีแต่ปลาเข็งแม่ไข่ตัวนี้หน่อยก็ยังไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย คักบ่ปะ นี่ก็ ท้องไข่อองลองกับแม่นเบิดเลย โอ้ย อ่ะใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพลิกทางนี้ขึ้นมาบาดนี้โอ้ย มันหลายจนไฟลุกบึมๆพุ่นน่ะ
มันเป็นเหลืองอย่างเงี้ย
โอ้คักคักคัก โอ้ พุ่นน่ะ อ๋อ คักบ่พี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้จังจัง ท้องมันลงก่อน ท้องมันลงท้องมันลง ท้องลงท้องลง โอ้ คักคักคัก เอาปวด ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันนะครับ เอาพี่น้องเอาตีนใส่ต่อบัดนี้ เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนเพราะว่าเป็นการเสียเวลาเอาตีนใส่ อีกเลย มีแต่ตีนใหญ่ๆ โอ้ ทั้งตีนทั้งปลาแล้วมื้อนี้ นะ แซ่บๆ นำกันครับ มาพี่น้องเอ้ย โอ้ คักบ่บาด เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มสิเป็นความจริงแล้วพี่น้อง เริ่มสิสุกเรียบร้อยแล้วครับ เอาไปตามสเต็ปไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ ต่อด้วยไอ้นี่พุ้นน่ะ ย่างไอ้พุ้นน่ะ มึงดู โอ้ย สุกแล้ว ตักออกใส่จานไว้พุ้นน่ะ เอาบัดนี้ ต่อด้วยพวงนมต่อเลยพี่น้องเอ้ย พวงนมต่อเลย เอาบัดนี้ พวงนมต่อเลยครับ ว้า ตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่ สุกทีหลัง อ่ะ ซุมนี่สุกแล้ว แซ่บๆ นำกันครับ โอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ย เหลียงอายไฮเริ่มอีเหลียงแล้วเนี่ย อันนี้พวงนม พวงนมครับ พวงนมอร่อยอร่อยครับ พี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะ พวงนมแซ่บๆ เด้อ แซ่บๆ นำกันครับ อ่ะ เออ อ่ะ พี่น้อง เอ้ย ย่างกัน ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เฮ้ย เป็นว่าตัวใหญ่เลย เบิ่งดูเฟียว ตัวใหญ่แซ่บๆ ครับ เอ้ย เบิ่งใกล้ๆ นี่ เบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ พวงนมเหลืองๆ พวงนมเหลืองๆ ครับ เอ้ย ครับ นะ แซ่บๆ นำกันครับ ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว โอ้ มา พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ จังบ่ จังบ่ กับข้าวเด้อครับ กับข้าว บ่แม่นกับแกล้ม กับข้าวพี่น้อง กับข้าว อ๋อ อันนี้ก็ย่างกินเล่นซื่อดอกครับ ปลาก็ไว้แต่ใส่กับตำบักหุ่ง มื้อนี้ก็มีตำซั่วพร้อมพี่น้อง โอ้ คักบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ มีแต่อันนี้แหม ไอ้เหลืองอามลามนี่ดี พุ้นน่ะ เบิ่งพี่ เต็มจานอยู่พี่ ไว้แต่กินกับตำซั่ว มีเมนูมื้อนี้ตำซั่ว ตำบักหุ่ง กับปลาปิ้งปลาเข็ง ย่างปลาเข็งนี่นะครับ แม่ไข่ มีแต่ตัวไข่ๆ โอ้ แซ่บๆ นำกันนะครับเด้อ